สนับสนุนโดย ครีมอัสดา The Innovation Cosmetic สถาบันดูแลสัดส่วน Slim Concept
แจ๋วพารวยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเพิ่มมูลค่านะคะให้กับใบตองตึงค่ะ แต่เดิมเราอาจจะคุ้นเคยกับการนำใบตองตึงนะคะมามุงหลังคา หรือแม้กระทั่งนำมาห่อข้าวเหนียว วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะว่าใบตองตึงเป็นได้มากกว่านั้น และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะคะไปไกลถึงต่างประเทศแล้วค่ะ ติดตามได้แจ๋วพารวยค่ะ ด้วยคุณสมบัติของใบตองตึงนะคะที่มีขนาดใหญ่เหนียวและไม่ขาดง่ายทำให้พี่น้องทางภาคเหนือนะคะนิยมใช้ห่อข้าวเหนียวแล้วก็ใช้มุงหลังคา เป็นประโยชน์ใช้สอยที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะคะ แต่ว่าถูกนำมาเพิ่มมูลค่าโดยคุณปรเมศสายอุปราชหนุ่มชาวเมืองรถม้าจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ที่มองเห็นลวดลายสวยงามของใบไม้ชนิดนี้จึงจับมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้จำพวกของตกแต่งบ้านนะคะ อย่างเช่นโคมไฟหรือว่ารูปภาพติดผนังคุณปรเมศเล่าว่าตนเองนั้นเรียนจบด้านครุศาสตร์นะคะ สุดท้ายลาออกมานะคะ จากการเป็นอาจารย์สอนหนังสือค่ะ มาจำหน่ายสินค้าทำมืออยู่ในตัวเมืองลำปาง วันหนึ่งมีโอกาสได้เรียนคอร์สระยะสั้นกับอาจารย์ชาวญี่ปุ่น เกี่ยวกับเรื่องของเส้นใยพืชธรรมชาติ จากนั้นจึงนำมาต่อยอดนะคะ โดยการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นำใบไม้พื้นเมืองอย่างใบตองตึงมาประกอบเข้ากับงานไม้จนได้เป็นโคมไฟที่สามารถส่องสว่างได้ ให้ลวดลายสวยงามเมื่อกระทบกับแสงไฟ หรือแม้จะเป็นกรอบรูปที่ใช้แขวนผนังนะคะ ก็นำลายใบตองตึงมาเป็นพระเอกในการสร้างความโดดเด่นล่าสุดค่ะ ผลงานที่ทำออกมาก็คือกระเป๋าหิ้วสตรีที่มีลวดลายใบตองตึงผนึกอยู่ด้านใน การนำลวดลายใบไม้มาสร้างจุดเด่นให้กับสินค้านะคะทำให้ตลาดต่างประเทศอย่างยุโรปและอเมริกาให้ความสนใจ และอย่างญี่ปุ่นนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าปัจจุบันนะคะ ผลงานชิ้นนี้ไปจำหน่ายอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว ส่วนลูกค้าชาวไทยนะคะ ตอนนี้หันมาให้ความนิยมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ใครสนใจนะคะ ผลงานดีไอเดียแจ๋วๆแบบนี้ 0861823589 และถ้าอยากจะสัมผัสกันใกล้ชิดนะคะ ไปชมผลงานกันได้ที่งาน OTOP Mid Year นะคะ ในวันที่ 18-26 สิงหาคมนี้นะคะ ที่อาคาร Challenger 1-3 เมืองทองธานีนะคะ คุณปรเมศบอกว่า ผลงานที่นั่นนะคะนำมาจำหน่ายกันแบบเต็มแล้วก็อลังการเลย ต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะ คุณวรวลันสายรัตน์นะคะ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดลำปางที่ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆมาฝากแหมสาวๆอยากเห็นนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะเบามากๆสะพายได้แบบสวยดีค่ะวิสะดวกอ่ะแล้วก็เบามากเลย
เออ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  สะดวกเลยนะคะ ค่ะเออเบาโอ้นี่นี่นี่ถือได้สบายเลย
เคลือบ ลักษณะเด่นเลยคือความเบานะเพราะมันคือใบไม้อะเนาะ
เบามาก ผู้หญิงหลายคนนะคะเวลาจะหากระเป๋าก็บอกว่าต้องเบาไว้ก่อน
อ๋อ คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะ
แล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องใส่ของได้ด้วยนี่ก็ไม่เปียกน้ำเพราะว่าเขาเคลือบมาอย่างดีใช่ค่ะ
กันน้ำดิฉันมีแล้วแล้วมันก็เป็นธรรม่ชาติบางทีคนเราต้องกลับไปสู่ธรรมชาติบ้าง
ใช สวย
ค่ะ
อื ค่ะยอดเยี่ยมจริง ๆ นะคะ ส่วนพรุ่งนี้ค่ะไม่อยากให้พลาดรายการแจ๋วเลยค่ะ เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปชมพระพุทธรูปทองคำผุดขึ้นมาจากดิน
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะคะ จะอยู่ที่ไหนต้องติดตามในแจ๋วค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าสวยๆวันนี้จาก Not Just a Pretty Face ค่ะ ดีจังตาแล้วก็ Secretary ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
ค่ะ แจ๋วค่ะ
แจ๋ว ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ แจ๋วที่ใจ แจ๋วที่ความคิด